สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วนะครับ ครับ พบกับไอดินถิ่นอีสานมื้อนี้กะ พาพี่น้องมาเลาะ สวนเลาะทงเลาะทาคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็มาสวนของ ลุงดำนะครับลุงดำบ้านปงไฮนะครับ อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ เพิ่นก็เฮ็ด ไร่เฮ็ดนานะครับ นาเพิ่นก็เฮ็ดเป็น สิว่าไร่นาสวนผสมก็ได้นะครับเพิ่นก็ปลูกสิ่งละอย่างพันละหน่อยนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็น บักหุ่งนะครับ บักพร้าวเพิ่นก็ปลูกไว้นะครับกล้วยนะครับ ก็ปลูกไว้ ก็ ปลูกตามคันคูนี่แหละครับคันคูคันแท่นาเรานะครับ มื้อนี้ก็ว่าสิพาท่านผู้ชม พี่น้องมา เบิ่งมาชมสวนดาวเรืองของ ลุงดำนะครับ ลุงดำบ้านปงไฮนะครับอำเภอเซกา ครับเพิ่นเฮ็ดเป็นสวนผสมนะครับเป็น ตกหน้าแล้งมาก็ หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเพิ่นก็ ลงมาลงปลูกดาวเรืองนะครับปลูกดาวเรือง เพื่อขายดอกนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งทุ่งนาเพิ่นนะครับเฮ็ดดีนะครับ ดีงามนะครับเป็นสวนเพิ่น สวนผสมเพิ่นนะครับ อ่ามาเบิ่งดาวเรืองเพิ่นนะครับมื้อนี้ครับ ดาวเรืองกำลังงามนะครับ กำลังออกดอกออก ผลนะครับกำลังออกดอกติดติดดอกอย่างดกเลยนะครับ ก็ได้เก็บขายไปแล้วรอบหนึ่งครับ ลุงดำมันว่าเป็นเก็บขายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ รอบแรกเพิ่นก็ได้ สองพันห้าร้อย ดอกนะครับ เพิ่นขายดอกละบาทนะครับ เป็นดอกใหญ่นะครับดอกรอบแรกนะครับ
มาเบิ่งมาเบิ่งตัวอย่าง
เพิ่นก็ปลูก ปลูกอยู่ที่อ่าเป็นสามถาดนะครับ ซื้อมาสั่งมาจากทาง โทรศัพท์ทางเน็ตนะครับ เพิ่นสั่งมา สั่งมาสามถาดนะครับ ถาดหนึ่งก็ ประมาณสองร้อยแปดสิบกว่าต้นนะครับ ต้นกล้านะครับ เพิ่นก็นำมาปลูกก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ได้หลายอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังออกดอก นะครับ ได้เก็บไปเฮ็ดหนึ่งแล้วนะครับ ปลูกมานี่ก็ ประมาณเดือนกว่าแล้วครับเกือบจะสองเดือนแล้วล่ะครับสองเดือนแล้วล่ะครับ สองเดือนแล้วจะคือเขาเขาสองเดือนแล้วนะครับเนาะ ดอกก็ใหญ่ดีอยู่ครับ สีเหลืองเข้มๆนะครับ ดอกใหญ่ดีอยู่ นะครับมื้ออื่นมันก็สิปลูกมันก็สิอัน ตัดดอกอีกนะครับมื้ออื่นนะครับ ทางพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาสั่งไว้นะครับ ดอกใหญ่ดอกงามนะครับดาวเรืองเพิ่น นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับมันปลูก ไปกันนำกันกับดาวเรืองก็มีหลายอย่างอยู่เพิ่นปลูกแซมๆกันไว้นะครับเป็นบักพริก นะครับบักอึหรือว่าฟักทองนะครับเนาะ บักอึนะครับนี่กำลัง ออกเขี้ยนะครับ กำลังเท้าเขี้ยงามนะครับ เพิ่นให้น้ำให้ปุ๋ยพอนะครับ บักอึเพิ่นก็งามนะครับบักพริกก็มีนะครับบักพริกเพิ่นก็ปลูกไว้ ผสมกันไปนะครับ พอได้เก็บกินนะครับเพิ่นว่า นี่ครับมันนี่บักพริกนะครับ พริกบักอึปลูกสลับกันไปนะครับ เฮ็ดดีนะครับเฮ็ดดีอยู่ มาเบิ่งเป็นเอาเป็นแบบอย่างนะครับเป็นต้นอย่าง นะครับนี่บักพริกมาเบิ่งดอกนะครับมาเบิ่งดอกมันกำลังจับดอกนะครับติดดอกติดหมากนะครับ ติดดอกติดหมากหลายนะครับ ดกอยู่ครับดกอยู่มัน ออกดอก เริ่มออกดอกออกหมากนะครับ บักพริก สำหรับน้ำที่เพิ่นใส่หดก็เป็น น้ำหนองสระนะครับ น้ำหนองสระแน่บาดาลแน่นะครับ หด ไปนำกันนะครับ เพิ่นก็ให้น้ำ มื้อละเที่ยนะครับ บ่ให้ตอนเช้าก็ให้ตอนแลงนะครับเพิ่นให้น้ำ หดน้ำมื้อละเที่ยนะครับสำหรับดอกดาวเรืองเพิ่นนะครับ ก็ถือว่าดาวเรืองหน้าแล้งนะครับก็ ส่ำนี้ก็ถือว่างามอยู่นะครับโอเคอยู่ เพราะว่าหน้าแล้งนะครับ ก็ อย่าให้ขาดน้ำก็พอนะครับเนาะ อันนี้บักพริกเพิ่นนะครับบักพริกสอนบักพริกเพิ่นมัน มันดกนะครับ ต้นงามต้นดกต้นอวบนะครับ สอนนะครับบักพริกกับบักอึนะครับ ดาวเรืองก็ ติดดอกแล้วนะครับติดดอกงามนะครับ ได้ตัดขายมีดหนึ่งแล้วนะครับ รอบหนึ่งแล้ว มื้ออื่นมันก็จะตัดอีกรอบสองนะครับ มันก็สิกะกะไว้ประมาณ สามพัน ดอกสิได้อยู่นะครับมันบานหลายนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่ใส่หดนะครับน้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลเพิ่น สูบปั๊มขึ้นมาจากบาดาลนะครับ มาหดนะครับ งามนะครับโอ้สะอ่อนนะครับสะอ่อนเพิ่นเฮ็ด หน้าแล้งนะครับ ว่างจากทำไร่ทำนาก็มาปลูกดาวเรืองนี่แหละครับ พอได้ขายพอได้เงินใช้อยู่เดะเนาะครับเนาะ ตลาดก็รับซื้อนะครับ รับซื้อ ตาม ร้านที่เพิ่นขายดอกไม้นะครับร้อยพวงมาลัยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งดอกดาวเรืองนะครับ ถึงสุดท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ ไอดินถิ่นอีสานไว้นำแน่นะครับ ไว้คลิปหน้านะครับมาพบมาพ้อกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ